การที่ตาจากเราไป ทำให้เราเรียนรู้ หรือว่ามันสอนอะไรเรา ที่สำคัญ ยังไงบ้างนะ
ถ้าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเรียนรู้หรือว่าสอนเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลคนในครอบครัวเลยค่ะ
อืม
ปอคิดว่า อย่างตอนที่ปอดูแลตาอย่างเงี้ยบางทีบางอย่างปอไปขัดใจเขาอย่างเงี้ย บางทีปอยังมาเสียใจว่าปอไม่น่าทำเลย
อืม
แต่ปอก็คิดว่าปอทำเพื่อตัวตาเอง อย่างคุณตา มีช่วงหนึ่งน้ำคุณตาจะท่วมปอดบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหมอไม่อยากให้คุณตากินน้ำอะไรหวานๆมากหรือว่ากินน้ำเยอะแต่คุณตาชอบกินนมเย็นมั่งกินอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วปอไม่ให้เขากินอย่างเงี้ยเขาก็จะโกรธจะน้อยใจอย่างเงี้ย แต่อันนี้ปอคิดว่าปอทำเพื่อเขาแต่อย่างกับ การดูแลครอบครัวเงี้ย ปอรู้สึกว่าปออยากดูแลแม่ อยากดูแลพ่อ ในตอนที่เขายังอยู่ให้ดีๆ
อืม
จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวมากกว่า
อืม
อยากดูแลตัวเองครอบครัวตัวเองให้ดีๆ ก่อนแล้วเรื่องตัวเองเอาไว้ทีหลัง มันไม่ใช่แค่ดูแลครอบครัวตัวเองอะ ปอคิดว่าคนเราเกิดมาเป็นคนอะพี่เราดูแล
อืม
ได้มากกว่าครอบครัวตัวเอง เรามีแรงที่จะทำเพื่อคนอื่นได้มากกว่าแค่ครอบครัวเราอย่างเงี้ย
อืม
ปออยากจะ ดูแลใครก็ได้ที่เขาลำบากกว่าเราเราเท่าที่ปอจะทำให้เขาได้ ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องปอคนไหนอย่างปอจะมีญาติคนหนึ่งอะพี่เช็คที่เขาอยู่เยาวราชอะค่ะ แล้วลูกเขาก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาอยู่ตัวคนเดียวแล้วเขาก็ลำบากเขาแก่แล้วเงี้ยไม่มีใครช่วยเหลือเขาเลย ช่วงที่ปอมีตังค์ปอจะไปเยี่ยมเขาตลอดนะ เดือนละครั้งสองครั้งเนี่ยจะทุกครั้งจะไปจะซื้อของซื้ออะไรจะสังเกตว่าเขาน่าจะกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะซื้อไปฝาก
ซื้อของมาฝาก
โอ้โหทำไมต้องซื้อมาเยอะล่ะ
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยอึ้มมันกินได้หลายวัน
ฮะ ฮะ
กินได้หลายวัน
ไม่ต้องซื้อมาเยอะไม่ต้องซื้อมาเยอะ
ไม่เยอะเนี่ยเห็นไหม
อ่า
นี่ เป็นแบบนมถั่วเหลือง
เหรอ
ชงกินตอนเช้าน่ะก่อนอึ้มออกไปขายของเผื่ออึ้มไม่ได้กินข้าวนะ
เออเออ
ชงอันนี้กินแล้วกินกับอันนี้เนี่ย
เออ เออ
ตอนเช้านี่กินนี้ได้อันนี้ผลไม้
โอ้
เราอยากเปลี่ยนอันนี้นมนะ
เหรอ
แคลเซียมมีแคลเซียมสูง กินแล้วจะได้กระดูกแข็งแรงอึ้มจะได้มีแรงไปขายของเนาะ
นะ
ค่ะกลับแล้วค่ะ
อธิษฐานอะไรขออะไร ให้กับตา
ส่วนมากก็จะขอให้พระคุ้มครองตา ค่ะแล้วก็จะบอกตาว่าวันนี้มาทำบุญให้ตานะ แล้วก็หนูก็จะพูดในใจหนูก็จะเหมือนคุยกับเขา ตาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยว่างๆก็มาบอกหนูบ้างนะก็จะบอกว่าหนูรักตานะ แล้วหนูจะเป็นคนดีตั้งใจทำตัวให้ดี
มีขออะไรให้ตัวเองบ้างไหม
ส่วนมากหนูไม่ค่อยขออะไรเวลาหนูไหว้พระอะไรเงี้ยหนูจะไม่ค่อยอธิษฐานขออะไรหนูก็ส่วนมากหนูจะพูดถ้าหนูไหว้พระหนูจะขอว่าถ้าหนูตั้งใจทำในสิ่งนั้นดีแล้วก็ขอให้พระส่งผลให้มันสำเร็จ แต่ถ้าหนูยังตั้งใจทำไม่ดีพอแล้วมันไม่สำเร็จก็ขอให้มันเป็นที่ตัวหนู
คือเชื่อว่ามันขึ้นอยู่กับ
ตัวเราใช่ค่ะ
ตัวเราเองมากกว่า ปู่เย็นนี่มีส่วนไหนที่ มีความละม้ายคล้ายกับคุณตาบ้างไหม
ในเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรี
ยังไง
เป็นคนที่ปอรู้สึกว่าปู่กับคุณตาเหมือนกันตรงที่ว่า เขาจะชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าจะไม่เบียดเบียนใคร อยู่ได้ด้วยตัวเองใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะไม่พึ่งพิงคนอื่นไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นจะทำอะไรก็จะเกรงใจคนอื่นไปหมด คุณตาปอจะเป็นคน ให้เกียรติคนอื่น จะเป็นคนเคารพคนอื่น ไม่เบียดเบียนคนอื่นแต่จะช่วยเหลือคนอื่นมันทำให้ปอคิดถึงตา
อันนี้มันมีส่วนไหมที่ทำให้ เรา อยากมาอยู่ใกล้ๆปู่เย็น
ค่ะ
เคยมาหาปู่เย็นด้วย พาความรู้สึกแบบนี้มาไหม คือแบบว่ามันไม่มีใครแล้วก็คิดถึงตาแล้ว ก็เลยมาหาปู่เย็น
เคยค่ะ
เพื่อความสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
เคยค่ะก็บางทีแค่มา แบบไม่ต้องคุยกับปู่ก็ได้ แค่นั่งมองเฉยๆหนูก็รู้สึกดีแล้ว เพราะเหมือนบางทีตอนอยู่กับตาจะรู้สึกตลอดว่า เราดูแลเขาไม่ดีพอ พอมาเห็นปู่ก็จะแบบบางทีแค่หนูมาแค่มาดูแค่อยากเห็นว่าปู่ยังสบายดีแค่นี้หนูก็สบายใจ
เป็นไงบ้าง
ขณะที่ นั่งมองอยู่เนี่ย ความรู้สึกเรามันเป็นยังไง
มันรู้สึกเคว้งเคว้งมั้งคะแบบ คนอายุขนาดเนี้ยคนนึงอะค่ะ ต้องมานอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนความปลอดภัยมันก็ไม่ค่อยมีอะ
อืม
แล้วไหนจะทั้งยุงกัดทั้งอะไรอีก บางทีเราก็เป็นห่วง อยากให้ปู่แบบ อยู่บ้านแบบเหมือนคนทั่วไปเพราะปู่ก็อายุมากแล้วก็เคยถามแต่ปู่เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากรบกวนใคร เขาอยากอยู่ของเขาอย่างนี้
เคยนั่ง อยู่แบบนี้นาน มากที่สุด สัก เท่าไหร่ครับ
ก็เคยนั่งจนถึงประมาณ4 ทุ่มอะ
จาก
จากประมาณทุ่มกว่า
เกือบ3 ชั่วโมง
ๆค่ะ ตอนนั้นมีเพื่อนมาด้วย
เคยคิด ใน แง่มุมอื่นที่ต่างจากนี้บ้างไหม นอกจากสงสารนอกจาก
ถ้าคิดเราก็จะคิดว่า ปู่เลือกชีวิตของปู่แบบนี้ค่ะ
อืม
ปู่เลือกที่จะ ไม่อยากจะรบกวนใครไม่อยากจะพึ่งพิงใครแล้วปู่
อืม อืม
แบบ ถึงแม้จะอายุขนาดนี้แต่พร้อมที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าอะไรก็ไม่กลัว อยู่ด้วยตัวเองดีกว่าการที่จะไปรบกวนคนอื่น
มันทำให้เรา คิดอะไรได้บ้างไหม จากการที่มานั่งมอง แบบนี้
มันทำให้ปอรู้สึกเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งขึ้นเรารู้สึกว่าขนาดปู่อายุขนาดเนี้ยปู่ยังกล้าเผชิญ อยู่กับอย่างเงี้ยคนเดียวแล้วเราอ่ะบางทีปออาจจะไม่มีคุณตาหรือไม่มีใครอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าปอจะทำอะไรไม่ได้เราตัวคนเดียวเราก็สามารถทำอะไรได้อย่างปู่อยู่คนเดียวปู่ยังทำอะไรได้ตั้งหลายอย่าง
อืม
ค่ะหาปลาหุงข้าวทำอะไรเองได้หลายอย่างดังนั้นเราก็ต้องทำได้เหมือนกัน